Vlog one day ฉบับคนเริ่มคุมอาหาร 1 วันกินอะไรบ้าง อย่างแรกเลยทุกคนน่าจะเป็นกันก็คือตื่นปุ๊บอาบน้ำทำอะไรเสร็จก็จะรีบมาดื่มกาแฟ จริงๆ เริ่มดื่มอันนี้มาสักพักแหละ เป็นกาแฟเพรียวมีทั้งหมด 2 สูตร อร่อยดื่มง่ายแล้วก็แคลต่ำก่อนที่เราจะไปพิลาทิสวันนี้นะคะ ก็จะดื่มเป็นกาแฟเพรียวซองแดง สูตร original ทุกคนตัวเนี้ยเขาจะมีโครเมียมแล้วก็แคลต่ำแค่ 50 แคลอะราคาตกซองละ 5 บาทถูกมาก ปกติจะดื่มก่อนมื้อเช้า 30 นาทีนะคะ ทีนี้ก็คือตื่นเลยพร้อมไปทำอะไรต่อทั้งวัน
คือช่วงเนี้ยแอบชอบหุ่นตัวเองนะ เพราะว่าตั้งแต่กลับมาคุมอาหารนะรู้สึกว่ามัน firm ขึ้นให้ดูสมัยที่กินยับไม่คุมอาหารไม่ทำอะไรเลย แต่ปัจจุบันก็คือหันมาคุมอาหารออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็ดื่มกาแฟเพรียวไปด้วย แต่ใดๆ ถ้าอยากหุ่นดีก็ต้องคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายนะ แต่ฉันก็มีตัวช่วยก็คือกาแฟเพรียวนี่แหละ คือต้องให้นะเพราะว่าชีทำถึงจริง ก็มีอีกสูตรนะทุกคนก็คือซองสีน้ำเงินสูตรกาแฟดำมีโครเมียมเหมือนกันแถมยังมี L-Carnitine เพิ่มมาด้วยอันเนี้ยแคลต่ำมากแค่ 10 แคลอะแล้วราคาตกซองละแค่ 7 บาท หอม อร่อย คือถูกมากอะแล้วก็ชงได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นคือดีมาก อร่อยจริงทุกคนดื่มง่ายแล้วก็ดื่มได้ทุกวัน ใครที่อยากเริ่มต้นดูแลตัวเองแบบง่ายๆนะคะ ต้องลองนี่เลย Preaw Coffee แปะพิกัดไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ หาซื้อตามนี้ได้เลย